กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของสถานการณ์น้ำกันหน่อยค่ะตอนนี้ฝนตกในหลายพื้นที่นะคะแล้วก็ตกอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำในหลากหลายพื้นที่เนี่ยความจุเขาเรียกว่าเต็มแล้ว
ครับ ฮะ
กรมชลต้องเร่งไปดูเลยค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่เราคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านสภาพอากาศ
อืม ค่ะ
ฝนสุดขั้ว
อืม
ฝนสุดขั้วคือตกเวลาสั้นๆแต่ลงหนักมากปริมาณน้ำฝนเยอะมาก
อืม ใช่ค่ะแต่เสียดายบางอย่างเหมือนกันนะบางพื้นที่เขาบอกว่าเนี่ยเขามีเขื่อนขนาดใหญ่เขามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่แต่น้ำมันไม่ไหลลงไป
เขื่อนหลักยังไม่เข้านะฮะเขื่อนหลัก
เออ แต่ไปไหลลงอ่างเก็บน้ำในบางจุดอย่างวันนี้ที่มหาสารคามค่ะทางผู้บริหารของกรมชลประทานก็ลงพื้นที่กันไปครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีผู้อำนวยการสำนักชลประทานไปติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดมหาสารคามก็เพราะว่า
ฮะ ฮะ
สามถึงสี่ วันที่ผ่านมานี้ค่ะฝนตกหนักจริงๆและตกหนักต่อเนื่องด้วยทำให้ปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างมีอย่างต่อเนื่องจุดแรกที่เขาไปนะคะเป็นจุดของอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานในอำเภอเมืองมหาสารคามจุดนี้ก็รับน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยคะคางค่ะปัจจุบันอ่างเก็บน้ำอ่างแก่งเลิงจานปริมาณน้ำเต็มความจุของอ่างแล้วนะคะฝนตกทั้งคืนค่ะแล้วมันก็ไม่มีการระบายเพิ่มแล้วด้วยตอนนี้เขาก็พยายามที่จะให้ระบายออกทางการระบายน้ำล้นหรือสปริเวย์ลงสู่ลำคลองสาขาและเดี๋ยวจะระบายลงสู่แม่น้ำชีกันต่อไปนะคะ
คือตอนนี้ก็กำชับให้โครงการชลประทานในพื้นที่ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะฮะพร้อมวางแนวทางในการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมเพื่อช่วยเร่งระบายโดยเร็วสำหรับแนวทางการระบายน้ำเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเร่งระบายจากแก่งเลิงเนี่ยลงสู่คลองผันน้ำแก่งเลิงจานผ่านประตูระบายน้ำท่าสองคอนพร้อมเดินเครื่องสูบน้ำสี่เครื่องและก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ขนาดสี่สิบสองนิ้วอีกสองเครื่องเพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำชีรวมทั้งเร่งกำจัดวัชพืชสิ่งกีดขวางเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายได้สะดวกนะครับ
ในส่วนของมหาสารคามนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของน้ำเป็นหลักๆนะคะเพราะว่าน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยก็ยังดีหน่อยอย่างที่บอกว่าเข้าอ่างแต่ว่าจากอ่างก็ต้องระบายต่อสู่แม่น้ำเพื่อป้องกันปัญหาแต่ถ้าเกิดตกลงมาหนักๆแล้วมันยังหาทางระบายไม่ได้อย่างที่จังหวัดตราดอันนี้เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะก็บอกตกมาสิบชั่วโมงเนี่ย
ครับ เนี่ย
เนี่ยถนนเป็นคลองแบบนี้เลย
สสภาพช่วงอ่าช่วงเย็นๆนะฮะเนี่ยขอบคุณตราดทีวีเนี่ยเอื้อเฟื้อภาพมาเนี่ยอันนี้คือแต่ตอนนี้พอค่ำๆเนี่ยพอฝนฝนเบาลงเนี่ยก็ สถานการณ์น้ำก็เริ่มคลี่คลายบ้างแล้ว
ค่ะแต่ที่มันตกหนักๆแล้วก็ไปเจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยมันดันไปเป็นช่วงเวลาที่คนเลิกงานพอดี
อืม ฮะ ใช่ฮะ
นักเรียนเลิกเรียนพอดีดังนั้นก็เลยจะต้องช่วยกันละค่ะเร่งระบายน้ำกันอย่างเต็มที่เลยเขาบอกว่าเบื้องต้นทางเทศมนตรีเมืองตราดได้ตั้งศูนย์ประสานงานชั่วคราวเพื่อช่วยเหลือแล้วนะคะเพราะเขาบอกว่านี่ถือว่าเป็น
ฮะ
การตกหนักในรอบ สามสิบ ปีเลยค่ะ แล้วก็น้ำท่วมลักษณะนี้เขาบอกไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ที่จะท่วมแบบนี้ในพื้นที่ของตำบลหนองเสม็ดซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นถนนสี่เลน แล้วก็อยู่กลางเมืองด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ากำลังเร่งตรวจสอบว่าเดี๋ยวถ้ามันเป็นแบบนี้อีกตกหนักๆลักษณะนี้ มันจะมีทางระบายตรงจุดอื่นอีกไหมที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้มันได้เร็วกว่านี้ด้วยนะคะ
แล้วที่สำคัญนะครับวันนี้คุณชนาฮะกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่งประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก ฉบับที่ สิบห้า
ค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตก กาญจนบุรีราชบุรี และที่สำคัญคือจันทบุรีตราด
อืม
อันนี้จะเจอฝนตกหนักถึงหนักมากอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ ยี่สิบเก้า จังหวัดนะคะที่เขาเตือนเอาไว้นะคะ
ฮะ
เดี๋ยวไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันหน่อยแล้วกันค่ะ ว่าจากนี้ไปเราจะรับมือกับสถานการณ์น้ำ รวมไปถึงฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องกันยังไงนะคะ สนทนากันค่ะ กับคุณเดชเล็กวิชัย รองอธิบดีกรมชลประทานขณะนี้ท่านอยู่ในสายกับเราค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
ครับ สวัสดีครับคุณอิทธิพันธ์และคุณชาดาครับ
ครับท่านรองฮะ
ค่ะ
ครับ
ภาพรวมณขณะนี้นี่สถานการณ์น้ำเริ่มคลี่คลายไปหรือยังครับ
ครับ คือจริงๆเนี่ยวันนี้เริ่มนะครับ จากวันนี้ไปก็จะเริ่มนะครับ โดยเฉพาะฝนนะครับ อุตุก็จะคาดว่าอีกประมาณนักอีก สี่ห้า วันนี้ก็จะจะเบาบางลงไปใน สี่ห้า วันนี้นะครับ ซึ่ง ภาพรวมของฝนที่ผ่านมาในประเทศไทยนะครับ ก็ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สองสาม วันที่ผ่านมาที่มีฝนตกหนักนะครับ ซึ่งตัวการเองอ่ะมันประจบสามตัวรวมกันคือไอ้ร่องร่องร่องมรสุมนะครับ มันพาดผ่านภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมีหย่อม ความกดอากาศต่ำจากทะเลจีนใต้มาสมทบ แล้วก็ที่สำคัญคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับ สาม สามอย่างเนี่ยพัดรวมกันกระจุกที่ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ สองสามวันที่ผ่านมาจึงก็เลยเกิดฝนตกเยอะมาหน่อยครับผม
ครับ
ค่ะ ท่านอธิบดีกับท่านรองอธิบดีเห็นบอกว่าลงพื้นที่กันไปที่มหาสารคามแล้ว จุดนั้นถือว่าความน่ากังวลเกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำที่มันเต็มความจุเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อสำหรับอ่างอ่างเก็บน้ำนะครับห้วยห้วยเชียงคำนะจริงๆแล้ววันที่ลงไปก่อนก่อนที่เราลงไปวันที่สิบ สิบหกเนี่ยจะตกหนักวันที่สิบเจ็ดก็ยังตกอยู่จริงๆวันสิบเจ็ดเนี่ยเราสิบเจ็ด สิบแปดเราก็จะเริ่มจะถมทำนบกลับคืนแล้วแต่ว่าฝนยังเยอะอยู่วันนี้นะครับวันนี้ก็ถมถมทำนบนะครับเพื่อจะปิดทำนบแล้วก็จะทำให้ ให้รถเดินข้ามให้คนสัญจรไปมาได้ก่อนนะครับคาดว่าอีกสักสองวันอ่ะทำนบดินก็จะปิดเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะตอกชีทพายนะครับสร้างความมั่นคงแข็งแรงให้กับตัวอาคารนะครับเพื่อให้รถสัญจรไปมาได้ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้น้ำก็สถานการณ์น้ำก็ต่ำกว่าตลิ่งแล้วครับที่ที่ มหาสารคามครับ
ค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็ถือว่าเกือบจะเข้าภาวะปกติแล้วเพราะต่ำกว่าตลิ่ง
อืม
ต่ำต่ำกว่าตลิ่งแล้วครับ
ค่ะ
อืม
นอกจากจุดตรงมหาสารคามมันมีจุดไหนอีกไหมคะที่เรากำลังตรวจสอบกันอยู่แล้วก็เป็นกังวลว่าเดี๋ยวถ้าสถานการณ์ฝนตกมาหนักๆในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวอาจจะเป็นปัญหาขึ้นได้ค่ะ
ภาพรวมๆภาพรวมๆก็ยังก็ยังมีที่ชัยภูมิมีอุบลนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคืออันนี้ฝนก็ยังไม่เยอะและอีกสองสามสี่ห้าวันนี้ฝนก็จะทิ้งช่วงอีกนะครับ
ครับ
ภาพรวมแล้วเนี่ยก็ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ
ครับ
จะเห็นว่าณตอนนี้เนี่ยที่ฝนที่ตกมาสองสามวันที่ผ่านมานะครับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งทั้งทั้งสามสิบห้าแห่งที่เราของเรานะครับก็ มีน้ำอยู่ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ที่สองสามวันที่ผ่านมามีน้ำเข้าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ประมาณสักพันสองร้อยล้านก็ถือว่ายังยังยังไม่มากครับเพราะว่าภาพรวมแล้วมีน้ำในอ่างขนาดใหญ่อยู่ที่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนอ่างขนาดกลางก็มีอยู่ที่สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับผม
ฮะ
โดยเฉพาะที่สำคัญนะครับที่ไอ้เขื่อนหลักเขื่อนลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับเขื่อนสี่เขื่อนหลักของเราเนี่ยครับเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยและเขื่อนป่าสักนะครับ มีน้ำเข้ามาในเจ็ดวันที่ผ่านมาแค่ประมาณสองร้อยห้าสิบแปดล้านนะครับภาพรวมนะครับสี่เขื่อนหลักหัวใจเราเนี่ยมีน้ำอยู่แค่สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เองครับ
ครับ
ก็ยังสามารถรับน้ำได้หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับ ทางกรมชลประทานวางแผนยังไงฮะ เพราะช่วงนี้แค่ต้นๆเอง เห็นคาดการณ์ว่าลานีญาเนี่ยจะเข้าเต็มรูปแบบ เดือนกลางเดือนกรกฎาคมฮะ
จ ริงจริงๆแล้วติมรีบอันนี้อันนี้ประมาณที่ยี่สิบแล้วสิบเก้ายี่สิบจริงๆแล้ว
ฮะ
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนะครับก็จะเยอะแล้วโดยเฉพาะสิงหานะครับกันยาเนี่ยฝนก็จะเยอะครับฝนก็จะเยอะสองสองเดือนเนี้ยหนักๆเลยสิงหากันยานะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ก็ จะหนักไปทางที่ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกจะเยอะมากครับผม
ฮะ
และเดี๋ยวประมาณพฤศจิกากับธันวาก็จะมาตุลาพฤศจิกาธันวาก็จะมาที่ภาคใต้ครับเพราะฉะนั้นเอ่อเราเดี๋ยวเราเราก็มีแผนอยู่แล้วครับเขาเรียกมาตรการป้องกันฤดูฝนนะครับซึ่งสทนชได้กำหนดมานั้นเราก็เตรียมความพร้อมทุกอย่างครับผม
ครับ ครับ อืม เราห่วงจุดใดจุดหนึ่งเป็น มากไหมฮะ เพราะว่า มีปัญหาเวลาช่วงนี้ฝนเวลามันตกมันตกหนักมากฮะ อย่างที่ตราดเนี่ยฮะ ที่ตราดเนี่ยตกสิบชั่วโมงนี่ท่วมเลยฮะ เนี่ยล่าสุดเมื่อเย็นนี้เองฮะ
ใช่ใช่ครับก็คือเนี่ยสภาพแวดล้อมแวดล้อมมันมันค่อนข้างจะแปรปรวนหรือ climate change นะครับที่บางคนก็เรียกว่าอะไรนะ อะไร bomb นะ rain bomb ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ค่ะ
อาจารย์ธรฮะ
rain bomb จริงๆครับมันตกเฉพาะจุดแล้วก็ตกรวดเยอะจริงๆแล้วแต่ส่วนใหญ่เริ่มจะหายไปเลยแต่ที่ตราดนี่จะตกนานหน่อยครับผม
ฮะ ครับ
ค่ะ ท่านคะในส่วนของการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ต้องดูแลทั้งเรื่องของน้ำเรื่องของฝน ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะการบูรณาการระหว่างกัน
ครับการบูรณาการครับจริงๆแล้วเนี่ยอันดับอันดับแรกก่อนนะภายในกระทรวงเกษตรนะครับคือปลัดกระทรวงเกษตรสั่งเลยว่าทั้งกระทรวงเราเนี่ยต้องบูรณาการกันอย่างครบถ้วนช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันให้ข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ และขณะเดียวกันท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกรเนี่ยเราก็บูรณาการทุกหน่วยทั้งกลาโหมทั้งมหาดไทยครับเมื่อวานนี้ที่มหาสารคามก็ทางทหารก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็สะพานที่ขาดทางหลวงชนบทก็เข้าไปช่วยทำสะพานเบลลี่ให้นะครับก็ทุกอย่างช่วยกันดีครับ
ครับ สุดท้ายสำหรับลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยฮะ หลายฝ่ายก็เป็นห่วงว่าจะจะเจอกับการน้ำล้นตลิ่งเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่าฮะ
เอ่ออย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับเขื่อนหลักลุ่มลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยตอนนี้มีน้ำอยู่แค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองครับแล้วปีนี้ก็คาดจะน้อยกว่าปีที่แล้วขณะ
ครับ
อืม
เดียวกันนะครับเรามีการบริหารจัดการน้ำเราปรับฤดูกาลใหม่ครับก็คือว่าก็คือที่ลุ่มต่ำนะครับที่ลุ่มต่ำบางระกำเนี่ยเราให้ปลูกข้าวก่อนแล้วฮะแล้วต่อไป
อืม
อีกสิบลุ่มที่อีกสิบลุ่มที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็เราปลูกข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
รวมแล้วเนี่ยก็สองลุ่มเนี้ยสองลุ่มนี้นะครับ ในลุ่มบางระกำก็ประมาณสองแสน สองแสนหกนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ที่ทุ่งลุ่มต่ำทางเจ้าพระยาอีกประมาณเก้าแสนกว่าปลูกครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าไงเราเพื่อการให้ถ้าหากปลูกแล้วเนี่ยพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยน้ำมาเดี๋ยวเราเก็บเกี่ยวก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ผลผลิตได้รับความเสียหายขณะเดียวกันนะครับพอเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยทุ่งนี้เนี่ยก็สามารถน้ำรองรับน้ำได้ประมาณ
เป็นทุ่งรับน้ำ
หนึ่งพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเลยครับ
ครับ แต่แต่ปีที่แล้วคนบางบาลเขาบ่นครับ
อืม
บ่นมา มัน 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 มันท่วมนาน นานกว่าทุกครั้งเลย นานกว่า ห้าสี่ เสียด้วยซ้ำ
ปีที่แล้วใช่ฝนมันคือจริงๆแหละจริงๆควรจะหมดแล้วใช่ไหมครับทุกคนก็บอกว่ามันมันจะแล้งแต่ปรากฏว่าปลายปีมันพรวดเข้ามาที่ค่อนข้างว่านี่คือนี่ความไม่แน่นอนนะครับ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า ท่านคะ ไหนๆสนทนากันแล้ว เดี๋ยวขอสักครู่ขอแถมอีกนิดนึงแล้วกันค่ะ เห็นบอกว่าท่านไปเจอเรื่องปัญหาของไปรอที่สนามบินแล้วไม่สามารถที่จะเช็คอินได้ด้วยใช่ไหมคะ
<chuckles>
เล่าบรรยากาศให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อคืออย่างนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเขาเรียกกันเน็ตล่มนะครับทางของแอร์เอเชียครับเน็ตล่ม
ครับ
ค่ะ
เพราะผมไปเช็ค
จอฟ้ามรณะครับ
อืม
ท่านรองจอฟ้ามรณะครับ
อะไรนะฮะ อะไรฮะ
เขาเรียกจอฟ้ามรณะ Blue Screen of Death ค่ะท่านรอง
<chuckles>
อ๋อเหรอ
อืมค่ะ
ครับ
ผม
เป็นยังไงบ้างตัวท่านรองรอนานไหมคะ ทางสายการบินเขาดูแลยังไงคะ
เอ่อรอเช็คอินสาม ยืนรอเช็คอินสามชั่วโมงอะครับยืนรอเช็คอินอย่างเดียวนะฮะเพราะว่าโหคนผมว่าเยอะมากเยอะมากเลยครับสามสี่ห้าเดี๋ยวเยอะเยอะมากผมผมนี่รอสามชั่วโมงครับ
อ๋อ ครับ
อืม
อืม
แล้วส่วนเครื่องบิน delay ประมาณแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ว่าเรายืนเรายืนเช็คอินเนี่ยประมาณสามชั่วโมง
อืม
แต่แต่สงสารนะครับสงสารเจ้าหน้าที่ครับเพราะว่าไอ้ตั๋ว
อ๋อ
boarding pass นะครับที่ออกมาเนี่ยเขาต้องเขียนด้วยลายมือ
ครับ
ผมเห็นแล้วผมสงสารเขียนด้วยมือด้วยเองต้องเขียนเขียนชื่อนามสกุลเราเขียนที่นั่งเขียนเกรดก็ผมก็น่าสงสารครับเพราะว่าสมัยก่อนแล้วก็คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับปริ้นออก
ครับ <chuckles> ครับ
ค่ะ
ปริ้นออก
ครับ
อันนี้ต้องมานั่งเขียนครับน่าสงสารครับ
ครับเป็น เป็นทั่วโลก
อืม
เห็นใจ
ครับเป็น เป็นทั่วโลกเลยครับท่านรอง
อ๋อ
ครับ ๆ
อืม
ครับครับ
ขอบคุณมากครับท่านรองครับ
อ่า ขอบ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสามชั่วโมง
ท่านรองเดชนะคะคือที่ถามเพราะว่าพอดีท่านเนี่ยตอนแรกท่านเกือบจะไม่ได้เข้าสายให้กับเราแล้วเพราะว่า
สามชั่วโมง ใช่เตรียมแผนสำรองกันเลยล่ะเออ
เออเราเตรียมแผนสำรองว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดท่านรองเดชไม่ได้มาพูดคุยเรื่องน้ำเราจะถามใครดียังไงดี เพราะว่าท่านน่ะบอกเองเลยว่าตัวท่านเองกำลังรอขึ้นเครื่องกันอยู่แต่ติดปัญหาเรื่องเช็คอิน
<chuckles> ครับ ครับ
และนึกถึงภาพตามที่ท่านบอกสิว่าเราจะต้องมานั่งเขียนในกระดาษแต่ละแผ่นน่ะ
ใช่
มันจะต้องเขียนที่นั่งเขียนเกตประตู
ปกติก็ปื๊ดแจก อา
เขียนชื่อ เขียนนามสกุล ชื่อก็ยาวนามสกุลก็ยาว
อา แล้วเวลาขึ้นเครื่องก็แปะ
โอ้โห
แล้วก็ผ่าน อันนี้ใช้มือหมด
โอ้โหนะ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราก็ต้องปรับตัวกันนะคะะเดี๋ยวว่ากันไป ส่วนเรื่องของฝนฟ้าอากาศ ฝากกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชม เสาร์อาทิตย์นี้ซึ่งเป็นวันหยุดราชการด้วย และเดี๋ยวจะเป็นวันหยุดยาวไปถึงวันจันทร์ด้วย ระมัดระวังดีๆนะคะสำหรับใครที่เดินทางให้ตรวจสอบดูด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศ รถยนต์ของคุณที่คุณจะออกเดินทางไป ที่ปัดน้ำฝนเป็นยังไงยางรถยนต์เป็นยังไง
ครับ ครับ
แล้วตัวคนขับด้วยนะคะ เมาไม่ขับนะคะ
ครับ
อืม
ที่สำคัญนะฮะ จังหวัดตราดนะฮะ ผู้สื่อข่าวจากตราดทีวีย้ำมานะฮะ เส้นทางเดินทางหยุด สาม วันเนี่ย ท่องเที่ยวได้
ไปเที่ยวได้
ได้ปกติครับ
ค่ะ
อืม